ผมมาติเชษฐ สิทธิชาตรากูลครับเอ่อเป็น sales engineer อยู่ จุดประสงค์ของการมาวัดก็คือจริงๆแล้วตั้งใจมาวัดตั้งแต่ปีที่แล้วละ ผมเคยบวชอยู่เมื่อประมาณหกปีที่แล้วแต่เป็นบวชระยะสั้นตอนนั้นก็คือที่บ้านบังคับให้บวชอ่ะเรียนจบก็บวชอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเราเริ่มรู้จักพุทธศาสนาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแต่ก็ ก็ก็อินประมาณหนึ่งครับแต่พอเราออกมาอยู่ในโลกแล้วก็ ก็ใช้ใช้ปกชีวิตปกติ เหมือนคนทั่วไปนะครับมีกิเลสเต็มไปหมด คราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเรารู้สึกเละเทะมาหลายปีมาก ก็เลยอยากจะมา balance ชีวิตสองด้านให้มัน เข้าที่เข้าทางหน่อยคือทางโลกเราก็ใช้ทางทางธรรมทางจิตใจเราก็ก็ให้ให้ควรควรที่จะไม่มีทางใดทางหนึ่งไปมากกว่าอะไรเงี้ยครับ รู้จักวัดนี้ครั้งแรกเนี่ยมาจาก ผมก็เปิด คลิป YouTube ในโทรทัศน์ดูมันก็จะแรนดอมไปเรื่อย มันก็มาหยุดที่รายการพื้นที่ชีวิต มาอย่างเงี้ยผมก็โอเคทำนู่นทำนี่ไปมันก็ autoplay ไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่ก็รู้สึกว่าเออแปลกดีวัดนี้ยกมือไป เดินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แต่ก็โอเคเป็นเป็นหนึ่ง choice ผมจะชอบหาวัดแล้วก็ search เก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อมีโอกาสผ่านไปใกล้ๆก็แวะไปดูแวะไป ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้พอปีที่แล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวปีใหม่มาจะจะลองมาวัด ทำชีวิตดูปรากฏว่าวันคอร์สปีใหม่เนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะอยู่วันธรรมดามากเกินไปเราลาหยุดไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็เลย หาวัดอื่นก็อยู่ในสกลเนี่ยนะครับผมก็ปีใหม่ปีที่แล้วก็อยู่สกลประมาณห้าวันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นช่วงที่คุมก็คือพลาดวันนี้ไป อ่าปีนี้มาใหม่แล้วก็เอ๊ะ คอร์สปีใหม่ปีนี้มันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์คล่อมสองอาทิตย์พอดี โอเคโอกาสมันได้เราก็เลยว่านั้นนั้นลองมาดูแล้วกัน แบบแบบแบบนี้ดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วประกอบกับก็มีพี่ที่เคารพที่เขาเคยมาปฏิบัติด้วยแล้วแล้วก็คุยให้ฟังอย่างเงี้ยเราก็โอเคตัดสินใจมา ได้ชัดขึ้น พอมาปุ๊บเนี่ยก็ สองวันแรก สองสามวันแรกครับก็รู้สึก เหมือนทุกคนนะครับเมื่อย ง่วง วันที่สองนี่จะจะเมื่อยมากสองหรือสามไม่แน่ใจจะเมื่อยมากแต่เราก็ ฝืนเดินให้จบเพราะว่าเหมือนได้กำลังใจจาก พระหลวงองค์หลวงตาแล้วก็ครูบาอาจารย์ว่าเออฝืนไปนะฝืนไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดีแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เราก็อยากทดลองครับว่าเออมันเป็นจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ก็ปรากฏว่าวันที่สามก็ เราไม่เมื่อยละ จนถึงวันนี้ผมไม่เมื่อยเลย งงมากแต่วันแรกคือเมื่อยมากแต่อาการง่วงเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆครับวัน ที่สามนี่ง่วงมากวิธีการก็ ใช้วิธีเดินเร็วเอาเดินถอยหลังบ้าง เดินสลับฟันปลาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยก่อน ก็โอเคมันหลุดง่วงบ้างตอนบ่ายมันง่วงใหม่อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้มันมีช่วง รู้สึกจะวันที่ห้าครับวันที่ห้า ก็ เรา ตอนนั้นเอ่อรู้สึกจะวันที่ห้า คือ อืม คือวันที่ห้าเนี่ย ตอนรู้สึกจะเป็นครูบาครูบาเอ่อพระอาจารย์ไทยอยู่เป็นคนคุมอยู่เราก็ เราก็เดินไปเหมือนเรื่อยๆเนี่ยครับปกติจะเป็นคนฟุ้งซ่านมากจะจะจะคิดตลอดแล้วก็เอาความคิดออกไม่ได้ เราก็เลยพอเริ่มจับสมาธิได้ละมัน วิธีการของผมคือผมจะเวลาที่มัน ฟุ้งมากๆหรือว่าคำพูดมันไอ้นี่มากๆผมจะใช้วิธีฟังเสียงนกเอา ฟังเสียงนกแล้วก็ก้าวช้าๆมันจะ มันก็ค่อยๆผ่อนได้แล้วค่อยเดินจังหวะปกติ คราวนี้เนี่ยก็ เหมือนพระอาจารย์สอบอารมณ์เสร็จนะครับเดินต่ออีกแป๊บหนึ่งเราก็เดินไปเรื่อยๆ เสียงระฆังแป้ง เดินไปห้องน้ำ อยู่รู้สึก ตัวลอยขนลุก เอ๊ะมันอะไร แล้วสักพักเราก็รู้ว่าเออใช่แล้วมันไม่ปกติละเดินไปห้องน้ำก็เออมาละมาละพยายามกำหนดสติรู้ไว้ไปห้องน้ำกำหนดทุกอย่าง เดินขึ้นมาบนศาลา ก็ รู้สึกยังยังรู้สึกว่ามันมันลอยๆครับเบาๆพระอาจารย์ไอ้ครูเอ่อหลวงตาเปิดการ์ตูนให้ดูก็รู้สึก ซาบซึ้งอย่างเงี้ยครับตอนพระมหากัสสปะ ฉัน ดื่มน้ำที่ โยมเขาถวายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอ้ย ทำไมแค่การ์ตูนเราต้องรู้สึกอินขนาดนี้ ก็ ก็รู้สึกว่าอันโอเคนี่แหละที่อาการที่เขาบอกผมก็คิดไปเองนะครับว่าอย่างนั้นแต่มันก็อยู่ได้แป๊บเดียวครับไม่ถึงชั่วโมง ก็คือเราเราไม่ได้สัมผัสอาการนั้นในทางเดินจงกรมแต่เป็นสัมผัสอาการนั้นใน ในอิริยาบถปกติ คราวนี้พอมาวันที่ หก เราก็พยายามทำ ทำทำเพราะว่าเราอยากจะเห็นเหมือนเดิมอยู่ พยายามกำหนดกั้นทำเป็นไม่สนใจบ้างก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็ไม่มา สักรู้สึกจะเป็นวันนั้นจะเป็น พระ ครูบาดำรงครับ ก็เราก็เดินเดินอยู่รู้สึกมันคันแขนเอ้ยรู้สึกอย่างคันหู คันหูแล้วก็ เกาดูเหมือนเหมือนมีมดมาเข้าอะครับแล้วก็เกาดูจับดูอ้าวไม่ใช่ คือตอนแรกเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราตั้งใจว่าจะจะเดินแล้วจะไม่ขยับตัวเลยครับจะอยู่ท่าไหนท่านั้นไม่เกาไม่ไม่จับนู่นจับนี่ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเรารู้สึกเหมือนมีมดมาไต่หูเนี่ยเราก็กลัวครับกลัวมดมันจะกัดเราก็หยิบ ปรากฏว่ามันไม่มี พอมารอบสอง เหมือนไม่แล้วครับคราวนี้เป็นตัวอะไรไต่หัวไม่รู้ เราก็จับดูไม่มีอีกคราวนี้เรารู้แล้วว่าจิตมันหลอกสองรอบโอเครอบสาม รับรอง จะไม่ให้โดนหลอกแน่ๆเพราะเพราะว่าครูบาบอกว่าเออมัน ก็กำหนดรู้ไปมันไม่ใช่ของจริงอะไรเงี้ย รอบสามคราวนี้มันรู้สึกเหมือนจริงมากคือเหมือนมีหนอนนะครับไชเข้าไปในจมูกเหมือนตัวแมลงสักอย่างเนี่ยกำลังไต่เข้าไปในจมูกเลย เราก็ ของปลอมเฮ้ยแต่มันเข้าไปลึกแล้วตอนนี้เราต้องเอาออกแล้ว ก็เลยจับดูปรากฏมันก็ไม่มีอีกครับ พอถึง พักกลางวันกินข้าวเนี่ยก็ไปถามครูบาดำรงว่าเออ เนี่ยมันผมรู้สึกอย่างเงี้ยสามครั้งครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ถ้ามันมีของจริงขึ้นมาเนี่ย แล้วมันเข้าไปเนี่ยแล้วเรากำหนดรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงอ่ะมันเข้าไปแล้วอันตรายขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีแยกยังไง ก็ก็ กราบถามครูบาไปอย่างนั้น ว่าอันไหนของเป็นของจริงหรือของปลอมครูบาก็ตอบมาว่า แล้วชีวิตโยมล่ะ มีของจริงอยู่กี่อัน พอฟังปุ๊บ ผมฟังไม่ค่อยความหมายก็คือครึ่งครึ่งกลางนะครับ แต่น้ำตามันไหลออกมาเลยไหลไหลไม่หยุดเลยแล้วก็ เขา ก็งงๆว่าแบบมันมันซาบซึ้งมันเหมือนอินเข้าไปแต่เราไม่ไม่เข้าใจคำตอบนะครับแบบงงๆมา เดินมาห้องน้ำก็ยังคิดอยู่เออ คืออะไร คือเข้าใจครึ่งครึ่งครึ่งอะครับแต่ไม่ใช่เข้าใจจาก ชัดแจ้งแต่มันรู้สึกว่า เออมันสักอย่างหนึ่งขึ้นมาบนศาลาก็ยังขนลุกบ้างซาบซึ้งอยู่บ้างอะไรสักพักก็หายไปแต่ว่าวันนี้มันจะไม่เบานะครับมันจะเป็นแค่อาการอย่างนี้ขึ้นมา คราวนี้เนี่ยพอ อ่ามาพอพอวันนี้วันสุดท้าย เราก็พยายามละเอารู้แล้วมาถูกทางเราตั้งใจทั้งวันว่าวันนี้จะเดินจะนั่งจะทุกอิริยาบถจะกำหนดทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวแสงต้องมาแน่ๆเราผมก็คิดอย่างนี้ ปรากฏว่า ตอนเช้าเนี่ยเราเดินสบายมากเราทั้งสบายทั้งอึดอัดกำหนดอะไรผ่านมาความเบื่ออะไรแล้วก็พยายามปัดไปมันก็ไม่มาแล้วเริ่มหงุดหงิดทุกอย่าง คราวนี้เนี่ยเหมือนครูบาดำรงก็มาบอกว่าเออหยุดก่อน กลับตัวเร็วไป ผมก็โอเคครับ พอครูบาพูดเสร็จประมาณสามคำ กำลังถึงทางกลับตัวครับ ขนมันก็ลุกมาตั้งแต่แขน แขนขึ้นมาไหล่ หัว แล้วก็คิดมาละมาละ ประคองไว้หยุดหยุดหยุดประคองไว้มาละอย่าไปคิดอย่าไปคิดพอเราบอกว่าอย่าไปคิดเท่านั้นแหละมันหยุดเลย แล้วมันไม่มาต่อเลยครับ อยู่ได้ประมาณห้านาที แล้วก็หายไป ส่วนช่วงบ่ายก็เป็นช่วงที่เรารู้สึก อ่าคราวนี้เราจะไม่คาดหวังละอะไรก็ช่างมันเดินไปเรื่อยๆของมัน ปรากฏว่ามันไม่มาเลยแล้วเรารู้สึกว่าจากที่เราสงบสงบหกเจ็ดวันที่เราผ่านมาเรารู้สึกว่าเออเราเราเราจับสมาตัวสมาธิได้แล้วนะจากจากที่ไม่เคยรู้จักเราจับคำว่า สงบ จับเท้าตัวเองได้ละ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกคิดว่าแล้วเมื่อไหร่จะได้เหมือนคนอื่นเรารู้สึกแบบ ที่แบบ คนอื่นบอกมาคอร์สเดียวเจออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้เหมือนคนอื่น พอคิดเท่านั้นแหละมันเหมือน มันรู้เลยว่ามันร้อนขึ้นมาร้อนแล้วก็ หงุดหงิด กำหนดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเดินไปมั่วไปคราวนี้อะไรเข้ามาหมดเลย คันหิว เมื่อยง่วงทุกอย่างรุมหมดเลยตอนนี้คือจับไม่ได้แล้วพยายามมาตั้งหลักใหม่ก็ไม่ได้ ครูบาก็บอกว่า เอ่อเอ่อปล่อยวาง มันถึงกลับมาได้มันก็ได้แป๊บเดียวก็ออกไป ประมาณนี้ครับ ที่เจอวันนี้ แล้วก็สิ่งที่ได้จาก การมาคอร์สนี้ก็คือว่าเหมือน ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอบน้อมขึ้น จากที่ ได้สัมผัสจริงๆกับองค์หลวงตาแล้วก็ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ทุกรูปแล้วก็เพื่อนๆญาติธรรมทุกท่านนะครับรู้สึกว่าเออ มันมันเป็นไปโดยอัตโนมัติอัตโนมัติเองครับก็ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้จากอันนี้คือเรารู้จัก คุมตัวเองมากขึ้น อย่างเมื่อกี้ขึ้นมาคือตื่นเต้นมากว่าปกติไม่ค่อยชอบจับไมค์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กำหนดโอเคนี่นี่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยได้จริงๆนะตอนนี้ มันคือเอ่อ มันคือ ปรัชญาที่นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับถ้ามองใน ในแง่ที่คนไม่ใช่ศาสนาพุทธจริงๆครับ
เออเสริมนิดนึงนะที่ที่โยมบอกมีหนอนไต่เนาะ วันหลังนะถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องไปหาใครกำหนดรู้อย่างเดียวหมายถึงว่าสติตอนนั้นมันยังน้อยอยู่ เนาะ
ครับ
มันน้อยถ้ามันดับไปนะโยมจะได้ปัญญามากกว่านี้เนาะคือได้เห็นมันดับไปแต่ว่าสติเราไม่พอตัณหามันเข้าแทรกไง เนาะ ก็ เอ่อตอนนี้วางใจถูกขึ้นไหมจะวางใจได้
ก็อยู่ในวัดก็ได้ ระดับหนึ่งครับไม่ถึงร้อยสักเจ็ดสิบ
ไม่วาง วางใจกับการปฏิบัติอารมณ์ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาตอนเนี้ยพอรู้ไหมว่าจะวางใจยังไงเพราะว่าเราเจอทั้ง ความที่มันเบาสบายปีติหมายถึงว่านิดๆเราก็ผ่านมันมาได้ เนาะโดยวิธี ก็รู้อยู่วิธีเนาะ แล้วก็ความฟุ้งซ่านอะไรพวกเนี้ย ที่ผ่านมาได้นะโยมวางใจยังไง
ที่ผ่านมาได้วางใจยังไง คือ ผมจะ มาตั้งหลักก่อนเวลาถ้าสมมุติว่ามันเขวละแล้วไปไม่ถูกผมจะตั้งหลักก่อนก็คือเราจะเตือนให้ช้าลงก่อน จับใหม่ฟังเสียงนกเสียงไม้ไผ่สีกันอย่างเงี้ยครับ หรือเสียงลมมันผมว่าธรรมชาติมันช่วยได้เยอะ
เหมือนโยนความคิดไปตรงนู้นก่อนแล้วก็เริ่มใหม่ใช่ไหม
แล้วก็เริ่มใหม่ครับ
อืม
ก็ก็เลย อาจจะมีบางครั้งที่ครูบาหรือว่าพระอาจารย์บอกว่าเออเราติดความสงบเพราะว่ามันค่อนข้างจะเดินช้าเพราะว่าถ้าถ้าไม่เริ่มจากตรงนั้นนะผมก็จะ เป๋ไปเลยกลับเข้ามาไม่ได้
เห็นความสงบไหม
เห็นครับ
แล้วพอใจในมันไหมสังเกตจิตเราพอใจไหม
เอ่อทุกช่วงวันวันนี้ปล่อยวางครับพยายามปล่อยวาง
อ๋อ ดูไหมว่าใจมันเข้ากำลังเข้าไปในความสงบอะสังเกตใจเป็นหรือยัง
ใจเข้าไปครับ
อืม จิตก็เริ่มเข้มแข็งแล้วเนาะ
แล้วก็ เราก็ไม่อยากจะออกจากความสงบเพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยเดินเร็วหน่อยปุ๊บความคิดเข้ามาทันที แล้วเราก็รู้สึกว่า เออถ้าความคิดเข้ามาเนี่ย มันจะไปต่อ ไม่ก้าวหน้าคิดอย่างนั้น
แล้วตอนนี้เข้าใจยังไงใหม่กับความคิด
ความเข้าใจที่ผมเข้าใจก็คือว่าก็ ให้รู้เฉยๆครับมันสงบก็คือสงบของมัน
อืม
แต่มันมันยากตรงที่ว่าไอ้ตรงที่คำว่ารู้ของเราเนี่ยมันคือความคิดของเราหรือเปล่าที่ไปข่มมันว่าเรารู้ เออแต่แต่ว่ารู้นะมันมันอาจจะเป็นความคิดเราไงครับ
สังเกตนะถ้ารู้แล้วมันดับและรู้แล้วมันปรุงอ่ะแสดงถ้ารู้แล้วปรุงแสดงว่า เป็นการคิดรู้เนาะแต่ถ้ารู้ปุ๊บแล้วมัน
ครับ
มันอยู่ที่รู้แต่ไม่ได้อยู่ที่ความคิด สังเกตดูนะ แต่ว่าคือโยมเขา มีสมาธิ มาก่อนนะเนาะหมายถึงว่า
ไม่เคยมีครับผมสมาธิสั้นมาก
ไม่หมายถึงโดยสัญชาตญาณนะนะ ก็คือมันเป็นเป็นได้เร็ว นะคือจิตมันน้อมมา
ปกติผมสมาธิสั้นมากครับทำอะไร จับจดแล้วก็
คำว่าสมาธิสั้นเนี่ยอาจจะเป็นทางโลกเนาะ
แล้วก็ยิ่งเราอยากไม่อยากคิดอะไรสิ่งนั้นจะออกมา
อืม
มีครั้งหนึ่งที่ถามพระอาจารย์นะครับว่า
อ๋ออืม อืม
เออบางทีเราไม่ได้ตั้งใจครับ
อืม
กับ เออเรา ยังไงดีครับเราเราเราพูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่เราไม่ไม่ได้อยากพูดสิ่งสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันผุดขึ้นมาเอง
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึก อึดอัดเรารู้สึกกลัวบาปเรารู้สึกไม่ดี มันก็ทำให้อะไรต่อไม่ได้เลยพระอาจารย์ก็เลยบอกแนะนำว่า เออ ไม่บาปมันไม่ใช่ตัวเราเราไม่ได้ทำให้วางใจอย่างนี้ พอบ่ายมันไม่มีเลยครับมันไม่มีหลังจากนั้นมีหลุดหลุดมาบ้างนิดหน่อยแต่เราก็รู้รู้วิธีวางใจแล้วว่าจะทำยังไง
อืม
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มมีสมาธิทางพุทธนะ อ่าอาจจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็อ้าวแล้ววางแผนไว้คอร์สหน้าจะยังไง หรือว่าเอากลับไปอ่ะตอนนี้กลับไปจะ
ก็
เปลี่ยนตารางชีวิตไหมหรือว่า
คิดว่าเปลี่ยนครับคิดว่าเปลี่ยน
จะไปสานต่อยังไง
ก็ปกติผม เอ่ออันนี้คิดว่าก็คือคิดตอนฟุ้งซ่านนะครับพอพอวันสุดท้ายเราจะคิดว่าเอ้ยออกไปอยากทำอะไรละ เอ่อปกติผมจะออกกำลังกายอยู่แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เออเราเรา cardio อยู่แล้วเราวิ่งลู่วิ่งอย่างเงี้ยครับเดินเดินเร็วผมจะใช้เดินเร็วปกติ แต่เดินเร็วเฉยๆแล้วก็ฟังเพลงปกติคราวนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนใหม่อันนี้คิดเล่นๆนะครับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็กำหนดสักชั่วโมงหนึ่งเอาเวลาที่เราไป cardio เดินเดินบนลู่วิ่งเนี่ยเอามาเป็นทางจงกรมแล้วก็จับแคลอรี่เอาว่าเราเดินได้กี่ก้าว แล้วระหว่างนั้นก็ฝึกใจมันก็ได้ฝึกทั้งทั้งกายและใจพร้อมกัน แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนเวลาตื่นเพราะว่าถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะต้อง เปลี่ยนจากเดินที่ยิมมาทำที่บ้านแทน พอพอทำที่บ้านเราก็ทำได้เฉพาะช่วงเช้าที่เราก่อนไปทำงาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อเวลานอนเวลาตื่นมันก็ปรับไปละก็ ก็จะลองดูครับว่าจะได้ถึงเมื่อไหร่
เคยบวชแล้วเนาะ เป็นไงพระสงฆ์กับที่นู่นหรือว่าที่นี่
ครับ
หมายถึงว่าข้อวัดอะไรแล้วก็ สิ่งที่ ได้อะไรจากพระสงฆ์ที่ว่า นำปฏิบัติแล้วก็จริยวัตรแบบเนี้ยมันมีมีส่วนสำคัญในการปฏิบัติไหม
มีส่วนครับ เอ่อเนื่องจาก ต้อง จากที่เรารู้นะพระสงฆ์เนี่ยพอพอหลังจาก เอ่อ เวลาอยู่กับญาติโยมมันก็ต้องอีกรูปหนึ่งอีกอีกหน้าอย่างหนึ่งข้างหลังก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ตอนที่ผมไปปฏิบัติเนี่ยครับไปไปบวชเนี่ยมันไม่ค่อยได้ปฏิบัติเท่าไหร่มัน เขาเขาจะมีคอร์ส สอนสมาธิอย่างเงี้ยแหละแต่จะเป็นแบบ แบบอานาปานสติ ก็จะ มีประมาณสิบสี่วันเจ็ดวันนะครับ ประมาณนี้ ก็ข้อวัดปฏิบัติที่นั่นก็ก็เคร่งแต่ไม่เท่านี้ครับ ก็เคร่งแต่ไม่เท่านี้ แต่ มาอยู่ที่นี่เนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็ คือปกติผมก็จะมีความสงสัยกับพระบ้างนะครับว่าคือถ้าถ้าเราไม่รู้สึก รู้สึกเลื่อมใสจริงๆผมจะผมจะมีข้อสงสัย แต่พอหลังจากมาอยู่ที่เนี่ยครับหนึ่งอาทิตย์ ผมสามารถกราบพระทุกรูปที่นี่ได้โดยไม่ไม่ติดใจอะไรเลย อันนี้คือข้อแตกต่าง จากที่บวชที่เก่ากับที่ใหม่เอาอย่างนี้ละกันผมตอบอย่างนี้
โมทนา